ร้านอะไรอ่ะ ที่เมืองหางโจวประเทศจีน มีการแสดงจากทางร้านด้วย <laughs> แปลกใหม่มากขี่คอวิ่งรอบร้านเลย แล้วก็มีร้องเพลงอีก ร้องไปทางแนวงิ้วป้าอันนี้กับก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีการยื่นไมค์ให้แขกร้องด้วยอ่ะ แต่ว่าดูทรงแล้วแขกเหมือนจะเขิน <laughs> มาลุ้นดูซิว่านางจะร้องได้ไหม เอานางร้องได้ร้องดีอีก ร้องได้แล้วก็ร้องไม่วางไมค์เลยนะ <laughs> สุดยอดมากร้องได้บันเทิงมาก และนั่นอีกนั่นเขาทำอะไรกันอีกอะ <laughs> นั่นต่อตัวเขาต่อตัวกันอีกแล้ว เก่งมากเลยอะสามารถหยิบจับอะไรมาทำการแสดงได้หมดทุกอย่างเลยอะเราเป็นแขกเราก็งง <laughs> และนั่นอะไรอะพรมปะใช่พรมหรือเปล่านะหรือผ้าปูโต๊ะเอาแขกมาเดินหมุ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 นอีก <laughs> อันเนี้ยตลกมาก ชอบมากเลยอะกิจกรรมไม่ขาดสายเลยอะส่วนเจเสื้อแดงก็ดีดดีดเอเนจีเหลือล้นมากเลย จริงๆกับก็อยากไปต่อแถวเล่นขบวนกับเขานะแต่ว่าอาย ส่วนนี่อาหารนะครับ <laughs> เพิ่งจะรีวิว อาหารก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นกับแกล้มอย่างดีเลย โดยเฉพาะกุ้งเนี่ย อร่อยมาก กินไปก็ดูคนจีนเขาเต้นไป <laughs> น่ารักดีนั่นเจเขาคงจะเมาแล้ว ดูได้เลยว่าอร่อยแค่ไหนหมดเกลี้ยง นี่แปะชื่อร้านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่เมืองหางโจวประเทศจีน